สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องกิ่งมีรถสวยๆ มาแนะนำมารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถ Camry สีขาวมุกอยู่นะคะ ทักหาน้องกิ่งได้เลยนะ รถสวยน่าใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์เลยนะ คันนี้ Toyota Camry สองจุดห้า ตัวสปอร์ต Minor Change ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เปลี่ยนโฉมบอดี้มาให้แล้วเรียบร้อย รถสวยหน่วยงานปลดประจำการนะคะ มือเดียวประวัติศูนย์เลย ราคาตั้งขายคันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถสวยน่าใช้งานและที่สำคัญจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องเสียเงินดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ กระจังด้านหน้าสวยๆ ไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะตัวไฟหน้าสวยๆเลยนะ ไม่มีรอยแตกร้าวเป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light ตัวไฟตัดหมอกมีมาให้คู่หน้าเลยนะคะ และเซ็นเซอร์รอบคันเหลี่ยมสันตัวรถสวยคมชัดเจนทุกจุดนะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีกลับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ล้อแม็กแท้โตโยต้านะ เฉพาะรุ่นของเขาเลยคันนี้ เป็นยาง Bridgestone นะคะ คันนี้นะ ถ้าสนใจโทรหาน้องกิ่งได้เลยเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง ตัวรถเป็นสีขาวมุก ไม่มีรอยบุบรอยชนนะ ไม่มีสีถลอกลอกล่อนนะคะ สีแท้สีเดิมโรงงานเลยคันนี้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปลดประจำการจากหน่วยงานมาแล้วนะคะ ใครอยากได้รถพรีเมียม luxury car นะคะแต่ แนะนำเลยนะ คันนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เบาะไฟฟ้าให้ด้วยนะ รอยเบาะไม่มีฉีกขาด พวงมาลัยไม่มีรอยถลอกนะคะ multifunction สองฝั่งเลยนะ พร้อมปุ่ม Engine Start ด้านข้าง นะ รถสวยน่าใช้งานเลย Toyota Camry สองจุดห้า ตัวสปอร์ต เหลี่ยมสันตัวรถสวยงามชัดเจนนะ ไม่มีรอยบุบรอยชนหรือว่ารอยแกะถอดแต่อย่างใด ประตูไม่มีตกร่องตกขอบนะคะ กระจกออโต้ทั้งสี่บานปรับ ตัวกระจกด้านข้างได้เลยนะคะ นี่มีเปิดปิดให้ออโต้เลย รถสวยมากนะคะ ร้านอยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพ เผื่อพี่ๆคนไหนอยากจะแวะเข้ามาดูรถนะคะ ติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลยเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง เหลี่ยมสันตัวรถสวยงามทุกจุดนะคะ เบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะ ไม่มีรอยถลอกเลย ช่องแอร์มีมาให้สองช่องพร้อมกับตัวเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ หลังคาด้านบนไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ นี่สวยๆเลย รถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ใครอยากได้ฟรีดาวน์ทักหาน้องกิ่งเลย ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น รถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ ท้ายไม่มีบุบไม่มีชนนะ เซ็นเซอร์รอบคันเลยคันนี้ ตัวไฟท้ายสีแดงทับทิม ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ นี่สวยๆเลย ป้ายทะเบียนกรุงเทพให้แล้วพร้อมใช้งานเลยคันนี้ กล้องมองหลังมีมาให้พร้อมนะคะ และพื้นที่ใส่ของใส่สัมภาระกว้างมากๆนะคะ นี่ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาล่วงหายไปแล้วเกือบครึ่งนะคะ หลายแสนเลย ชุดยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงมีมาให้ครบเซตนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอน ตรวจพบตรวจเจอรับซื้อคืนเลยนะคะ เต็มจำนวน ลูกค้าอยู่ไกลหรืออยู่ต่างจังหวัดน้องกิ่งมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ นะคะ วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะเดี๋ยวต้องเก็บงานปรับสภาพให้อีกรอบหนึ่ง ตัวเบาะนั่งด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะ คุมโทนด้วยสีดำ ดูหรูดูมีสไตล์มากๆสำหรับเจ้า Toyota Camry สองจุดห้า Sport คันนี้ เป็นตัว Minor Change แล้วเรียบร้อยนะคะ ใครที่มองหาสเปคนี้รุ่นนี้น้องกิ่งมีสต็อกให้เลือกเกือบ ยี่สิบ คัน นะ มีสต็อกให้เลือกเกือบ ยี่สิบ คันเลย ระบบแอร์เป็นแบบออโต้ให้แล้ว ตัวจอไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรองรับ Apple CarPlay ด้านข้างขอบประตูนะคะ ไม่มีรอยแกะถอดนะ ประตูไม่มีตกร่องตกขอบเลย รถสวยคุณภาพดีแน่นอนนะคะ รถสวยคุณภาพดีแน่นอน จัดไฟแนนซ์คันนี้เรทผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ ได้รถสวยตรงปกไว้ใช้งานนะ มือเดียวประวัติศูนย์เลยนะเหลี่ยมสันตัวรถสวยคมชัดเจนเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะคะ นี่เลย จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ถ้าอยากได้ฟรีดาวน์ไม่ต้องเสียเงินดาวน์นะคะ ทักมาหาน้องกิ่งหรือโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะ รอส่งมอบเลยคันนี้ มีสีขาวสีบรอนซ์และสีดำรวมกับสีเทานะคะ ก็มีให้ สอบถามมาได้เลยนะคะ ร้านอยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพ รอส่งมอบให้พี่ๆ มีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน นอกนั้นยังไม่พอนะคะ น้องกิ่งมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยอีกหนึ่งปี ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทัก inbox สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับ Toyota Camry สองจุดห้า ตัวสปอร์ต ตัว Minor Change ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คลิปนี้น้องกิ่งต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าอยากได้รุ่นนี้มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านนะคะ และเรื่องผ่านอนุมัติถ้าไม่สะดวกเข้ามาดูรถที่ร้านมีบริการส่งรถสไลด์ให้ถึงบ้านเลยนะคะ ทัก inbox มาหาน้องกิ่งได้เลย หรือเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง add ไลน์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ